เรากำลังจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียค่ะทุกคน
เมื่อเขาหาว่าหน้าคุณไม่เหมือนเดิมนะผมถึงขั้นแบบเกือบเข้าห้องเย็นนะโทรหาหมามีก็ไม่ได้ด้วย
ผีเสื้อเขาแอบไม่ตรงปกกันเลยลูกพี่เชื่อว่ามูลค่ามันนี่น่าจะแบบว่าไม่ต้องกลับไทย
เอาผมเป็นต่างด้าววันนี้
Timmy Time ลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะวันนี้นะคะ เรามากันแต่เช้าตอนนี้คือประมาณ6:30คือเราตื่นกันประมาณ 5:30นะทุกคนคือเช้ามากเพราะเมื่อคืนนะคะ เราถ่ายกันดึกเนาะใช่ว่ากี่โมงวะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน <laughs> ดึกมากแล้ววันนี้นะคะ เราต้องตื่นแต่เช้า
จะหาว่าโกหกหน้าแฟนผมแม้6:30
คือเราต้องตื่นกันแต่เช้านะคะเพราะวันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปประเทศมาเลเซียค่ะทุกคนก็คือมีโอกาสพาน้องๆไปเที่ยวประเทศมาเลเซียนะคะ แต่ว่ามีผู้โดยสาร2คนที่มันตกหล่น
ด้วยรถ ผู้โดยสารสองคนนั้นเขาไม่ยอมทำพาสปอร์ตมานะคะ แล้วทีนี้เขาใช้บัตรไม่ได้ เพราะว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในแถวแถวนี้5พื้นที่5จังหวัด
ก็อดไปนะคะ แต่เราก็จะไปกันทุกคนวันนี้เราไปถึงปีนังกันเลยค่ะทุกคนไปดูว่าที่ปีนังเขาจะมีอะไรให้เราทำบ้างดีกว่าไป
บอกตรงครั้งนี้ผมว้าวเพราะว่าปกติเวลาผมเป็นคนอุดรเนาะเวลาที่ผมจะข้ามไปต่างประเทศนะฮะก็จะมีลาวอะไรอย่างงี้ฮะก็รู้สึกแบบปกตินะแต่แบบเป็นครั้งแรกนะที่แบบพอได้ยินว่าข้ามไปมาเลเซียนี่สำหรับผมมันคือไปประเทศนึงอารมณ์เหมือนไปฮ่องกงอะเนาะ
รู้สึกต่างประเทศ
เออใช่มันคือฮ่องกงอะไรเงี้ยใช่คือมันไกลมากแต่เวลาทำไมเขารู้สึกเวลาผมไปลาวอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ามันอยู่ใกล้บ้านผมอาจจะได้ว่าตัวผมเองอยู่อุดรไงก็เคยข้ามแม่น้ำโขงไปลาวเพราะมันผ่านหนองคายแล้วไปลาวได้แต่นี้ผมก็เลยเชื่อว่าคนเบตงเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแบบว่าเหมือนไปประเทศลาวเหมือนกันนะเพราะว่าคนเบตงเนี่ยมาเลเซียเนี่ยคือแบบ
รู้สึกเหมือนมันไกลมาก มันติดกันมันเดินทางง่าย
ติดกันใช่มันอารมณ์เหมือนกับอารมณ์เหมือนหนองคายแล้วข้ามไปลาวครับผมว่าก็ feel เดียวกับนั้นฮะแต่ว่าผมจะบอกว่าคนในเบตงเนี่ย 50% นะเป็นคนมาเลเซียเยอะมากจริงๆฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวไม่ใช่คนแบบไม่ใช่คนพื้นที่นะช่วงนี้เขาปิดเทอมประเทศมาเลเซียปิดเทอม1อาทิตย์นะคะทำให้ช่วงนี้ทั้งมาเลเซียที่เราจะไปแล้วก็ฝั่งประเทศไทยก็จะมีคนเยอะ
ใช่ไหม ต้องถามพ่อว่าในเชิงของคนมาเลเซียตอนที่เรากำลังจะไปปิงนังอย่างเงี้ยฮะ
ปีนัง
ปีนังเนี่ยอยากถามว่าตรงนั้นมีคนไทยไหมฮะ
มีครับ มีคนไทยอยู่ที่นั่นด้วยครับ
คนครับก็เป็นครั้งแรกนะของผมที่ไปมาเลเซียแล้วก็เชื่อว่าหลังทีมงานนะครับผมยังไม่เคยไปมาเลเซียนี่ครั้งแรกชีวิตก็จะไปดูนะ
โอ้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเขารู้สึกเหมือนมันไกลเพราะว่ามันคือไกลจากอุดรไง
ตื่นเต้น อู้ไกลมากครับอยู่กรุงเทพก็ไกลครับจริงๆแต่ถ้าอยู่เบตงเหมือนกับเห็นบอกว่าเดินทางเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะฮะทุกคนนะตื่นเต้นฮะแต่อย่าตื่นเต้นเยอะฮะเดี๋ยวปวดขี้น้องเอิญนะครับอันนี้เดี๋ยวพ่อครับตอนเราผ่านด่านนี้เราต้องลงจากรถไหมฮะหรือว่า
ต้องลง
อู้มาไปดูกันว่าเป็นยังไงฮะทุกคน ตอนนี้ฮะเราก็ทำการปั๊มพาสปอร์ตเรียบร้อยฮะทุกคนเมื่อกี้คุณพ่อบอกว่าถ้าเราขับรถตู้ออกไปจากประตูนั้นน่ะเขาว่าก็คือเราข้ามไปมาเลเซียนะเราเป็นเหยียบมาเลเซียเรียบร้อยฮะถือว่าเรามาต่างชาติแล้วก็คือเบตงกับมาเลเซียมันติดกันอย่างเงี้ย คุณมาปุ๊บแล้วคุณก็เข้าไปเลยฮะก็แบบว่าก็อารมณ์เหมือนที่ผมแบบหนองคายไปลาวเลยฮะแต่ว่า feel ครั้งแรกไปมาเลเซียทุกคนนะแต่ที่นี่ผมว่าตมดีนะรู้ไหมครับทุกคนครับคือผมไปญี่ปุ่นมาไอ้เกาหลีนี่ตัวดีเลยฮะผมไปเกาหลีมาแล้วหน้าพาสปอร์ตผมยังไม่เปลี่ยนดูหน้าผมเดี๋ยวก่อน ตอนน้ำหนัก109โลฮะเขาหาไหมผมเล่าเรื่องเกาหลีกัน เมื่อเขาหาว่าหน้าคุณไม่เหมือนเดิมนะผมถึงขั้นแบบเกือบเข้าห้องเย็นนะแต่โชคดีที่พอตอบเขาได้ครับว่า lose weight cardio โยโยแล้วเขาก็ปล่อยไปนะฮะทุกคนครับจริงๆผมจะบอกว่าตมเกาหลีถ้าเราแบบมีความที่จะไปเที่ยวจริงไม่ได้แบบจะหลบสายตาเขาหรือแบบหนีไปทำงานผมเชื่อว่าตอบด้วยความจริงใจหรือตอบด้วยความมั่นใจผมว่าไม่เข้าห้องเย็นผมเนี่ยโดนถามประมาณ 4-5 คำถามผมก็ตอบให้หมดตอบแบบมากับใครพักที่ไหนไปกี่วันมาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบฮะแล้วเราก็ผ่านชิวๆครับแต่ถ้าเราลกๆนี่ก็น่าจะโดนเข้าห้องเย็นเพราะว่าผมก็เกือบห้องเย็นครับแต่มาเลเซียง่ายมากเขาถามอะไรเราป้าเนี่ยผ่านหมดทุกคนนะฮะดูดิหันไปดิเฟิร์นผ่านทุกคนนะ
ไม่อันนี้ออก
อ๋อยังไม่ ออกจากไทยฮะแต่ต้องไปอีกรอบใช่ไหมเนี่ยชิบหายแล้วทุกคนเขาอาจจะถามว่าอู้อย่างเงี้ยนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าจะรอดไหมฮะ ตอนนี้เราถึงด่านมาเลเซียแล้วเราต้องไปผ่านด่านอีกรอบหนึ่งตามที่ถุงแป้งบอกผมก็นึกว่าผ่านชิวๆครับเมื่อกี้ด่านไทยไงอ๋อแล้วกู โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับทุกคน เมื่อกี้ฮะก็ผ่านด่านมาเลยนะผมนี่ใช้เวลาประมาณ10 นาทีคนเดียว
ใช่ตมอยู่คนเดียวแล้วก็ดู
เป็นตมที่แบบเขาไม่ได้คุยเรานะคือแบบเขาแค่บอกผม
เขาพูดแค่สแกนแค่นี้เลย
ใช่ฮะแต่คนอื่นนี่แบบ2 วิ 3 วิจบปุ๊บปุ๊บของผมนี่นานไม่รู้เป็นเพราะอะไรฮะหน้าไม่เหมือน
เพราะว่าจะสแกนแล้วข้อมูลไม่ติด
อ๋อผมเป็นต่างด้าววันนี้ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วฮะทุกคนนะครับ ทุกคนลองคิดสิครับผมแกล้งน้องเอิญทิ้งไว้ตรงนี้เขาจะใช้ชีวิตยังไงอะโทรหามามีก็ไม่ได้ด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวงีบก่อน1 ปีนังฮะเดี๋ยวระหว่างนี้ก็ถ่าย insert ไปนะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะทุกคนไม่ไหวครับถ้าไม่ได้นอนคง ถ่ายคลิปไม่ไหวง่วงครับรวมถึงตากล้องทุกคนเหนื่อยครับทุกคนเดี๋ยวเจอที่ปีนัง
ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงประเทศมาเลเซียแล้วนะ
เพิ่งตื่นลงจากรถแล้วก็พุ่งมาเลย
พุ่งมาร้าน food court ทุกคน
แล้วก็สั่งเลยแล้วก็บอกว่าทับทิมเขาไม่รู้สั่งอะไรสั่งอันนี้ไปน่ากินสุดแล้วเรางงมากอะไรวะเนี่ย
ใช่นี่ตอนนี้ทุกคนยังงงอยู่ยังเบลอขี้ตากันอยู่นะทุกคน
อันนี้มันเหมือนเป็นร้านติ่มซำนะคะทุกคนมันก็จะมีซาลาเปาด้วยเนาะตอนนี้เราก็ให้พี่เอกจัดการสั่งไปก่อนนะคะทุกคน
ใช่ ราคาเขาประมาณ10 ริงกิตนะทุกคน
70 บูท
ตอนนี้ประมาณ75 บาท
โอเคตอนนี้ไม่รู้แล้วรอกินที่พี่เอกสั่งแล้วกัน
โอ้ โอ้นี่มันเกี๊ยวกุ้งอย่างเงี้ย
ใช่เกี๊ยวกุ้งขนมจีนเขาลูกใหญ่มากเลยทุกคน
ภาณุสั่งไปแล้วเพราะฉะนั้นไปรอกินของภาณุนะสั่งอะไรไปก็ไม่รู้ทุกคนเพราะว่าเรายังไม่แก่กล้านะทุกคนเรายังแบบไม่กล้ากับอาหารต่างประเทศที่เราไม่คุ้นชินนะคะแต่ภาณุมันกล้าไงขอซิมเบิงก่อนขอซิมเบิงก่อนว่าไงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่รอดีกว่า เขาน่าจะหิวแหละ
ทุกคนครับเมนูที่ผมสั่งมาแล้วครับไม่รู้มันคืออะไรแต่มันเป็นอันเนี้ยนุ่มๆนุ่มๆเดี๋ยวผมลองชิมนะฮะอาจจะหมูหรือเต้าหู้เดี๋ยวผมลองชิมดู
อุ้ย
เต้าหู้ครับ
อิ่วเอาเลย
เต้าหู้
เอาเลยค่ะ
<laughs> เอาเลย เขาอยากให้
แค่วัน
ไม่ใช่เต้าหู้
เขา เหรออันเนี้ยมันมีอันหนึ่งเว้ยทุกคนคือพี่เขาเนี่ยบอกว่าอยาก
ตื้อประมาณ10 รอบให้สั่ง
ใช่บอกว่าอันเนี้ยเหมือน signature เป็นยาวๆ
แฮกึนเขาพูดว่าแฮกึนตอนแรกเรานึกว่าเป็นเต้าหู้
ลองกินดู
เนี่ย
อันนี้อร่อย
อันนี้พี่สั่งเองเพราะหน้าตามันไม่รู้เป็นอะไรแต่เห็นมันดูในเมนูสวยนะอันนี้คือที่พี่เขาคะยั้นคะยอให้ผมสั่งนะทุกคนนะมันคืออะไรไม่รู้แต่เขาบอกต้องสั่งนะฮะ
จริง เดินมาตาม10 รอบ
เดี๋ยวผมลองชิมดูว่ามันคืออะไรไม่รู้แต่เขาคะยั้นคะยอจริงก็พอเนาะแล้วเมื่อกี้เขาเดินมาหาเอาอีกไหมผมลองนะฮะผมลองชิมดู อร่อยมากครับเป็นเต้าหู้ที่ไม่ได้กินเหม็นหืนเลยพ่อแล้วเนี่ยเหมือนนมสด
ลองเสี่ยวหลงเปาดีกว่านั้นคนกลับมาสิ่งที่เราคุ้นเคย ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะคิดตังค์ดูนะคะทุกคนคิดว่ามันจะหมดไปกี่บาทคือเมื่อวานเราไปกินติ่มซำใช่ไหมที่เบตงอ่ะทุกคนกินไปแบบเยอะขนาดนั้นที่ทุกคนเห็นในภาพอ่ะเข่งละประมาณ15 บาทอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหมดไปประมาณ 1,200 บาทนะคะดูว่าวันนี้เราจะหมดไปกี่บาทเรากินแบบชิลมากทุกคนนี่ โอ้
83.50
อุ้ยประมาณ600กว่าบาทนะทุกคนก็ถือว่าแพงมากไหมจริงๆค่าครองชีพดูเขาแอบสูงกว่าไทยนิดนึงนะทุกคนเช่นแบบว่าอาหารเขาจานหนึ่งอ่ะแบบผัดอย่างเงี้ยจะตกประมาณ10 ริงกิตนะคะมันก็ตกประมาณ75 บาทใช่ซึ่งประเทศไทยก็ยังมีแบบความ50 60อะไรราวๆนี้อยู่นะก็แพงกว่านิดนึงทุกคนแต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะนี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากินข้าวกันเสร็จเราก็มาโผล่กันตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะทุกคนคือเราเหยียบอยู่บนพื้นประมาณเนี้ยแล้วข้างใต้อ่ะก็มีน้ำเฟิร์นมันมีน้ำนะทุกคนแต่เรายังไม่เห็นความปลาความอะไรนะคะเป็นหมู่บ้านชาวประมงแบบเหมือนอารมณ์ขายของฝากนะทุกคนตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าเข้าไปข้างในเราจะเจออะไร
เฮ้ย กระเป๋าที่ว่าถุงแป้งวะเนี่ย
ตอนนี้ feel เหมือนเดินอยู่สมุทรสงคราม
ประมาณนั้นประมาณตลาดน้ำเหมือนเดินตลาดน้ำมาทุกคนเป็นแบบเชิงของฝากหมดเลยตอนนี้ยังไม่เจอของที่แบบมีความเป็นแบบประมงอะไรเท่าไหร่แต่เขาเรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงนะทุกคนใช่มันเหมือนตลาด
ตลาดร้านดำเนินสะดวก
เฮ้ย
น้ำสี่ภาคอะไรหรอเว้ยหมวกโดมอน
ดูใจผู้ใหญ่ด้วยนะ
อังอังอัง
เฮ้ยแล้วแบบมึงเวลามึงไปที่ลมๆอ่ะ
หมุน นี่ไงมันก็หมุนลมลม
มีร่มด้วยเหรอ อ๋อ
<laughs> นิ่งจ้ะ
เฮ้ยมันมีไซส์ใหญ่ครับทีม
อะไรคุณจะอยากได้ทำไมเนี่ย200 บาทใบละ200 บาททุกคน20
ตรงไหนก็เนี่ย
คิดง่ายๆนะทุกคน เหมือนทหารเรือเลย
เฮ้ยแล้วไม่มีลมเว้ยทุกคน มันจะบินได้แบบโดเรมอนไหมทุกคนว่า
ไม่ได้
เอาไหมคุณทับทิม
ไม่เอาอ่ะ
นี่ใช่เลยเสื้อสีฟ้าโดเรมอน
ไม่เอา
เอ้าแต่เสื้อสีคู่กันเหรอวันนี้
ไม่ใช
คุณแอบใส่หรือเปล่าคุณทับทิม
่ ผมสีเขียวคุณเขียว
โอเคครับทับทิมไม่ซื้อไปเถอะ
เอา ทับทิมไม่ให้ซื้ออะไรคุณก็ซื้อเองสิวะ โอ้โห เป็นร้านค้าแบบอารมณ์เชิงร้านค้าแบบสินค้าที่ระลึกนะทุกคน โอ้อันนี้เป็นบ้านคือบ้านเขานะทุกคนทุกหลังเนี่ยมองเข้าไปจะเจอหิ้งพระก่อนทุกหลังเลยตอนเนี้ยสังเกตมาอยู่นะคะ อันนี้คือเหมือนเป็นฮวงจุ้ยป่ะทุกคนแบบว่าเวลาแบบเข้าบ้านจริงๆอ่ะมันต้องเจอพระใช่แต่ที่นี่คือทุกหลังเฮ้ยทุกคนมีนี่ด้วย
จริงคิดว่าจับยากกว่าปะ
อุ้ยอยากได้ของซูม
ลองเลย
นี่ไงมีแค่แลกเหรียญคิดว่าที่นี่จับง่ายปะ
กี่บาท
ไม่ผมอยากลองจับตัวเนี้ย
หนึ่งโทเก้นตัวเกมนี่ไงเขาเขียนอยู่
อ๋อ1โทเค็นอ่ะลอง เฮ้ย
อ๋อวิพี่เอก
โอ้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยคาตา
มันมีแรงอยู่นะ
ไม่มันปล่อยมันอ้าอย่างนี้ เฮ้ยมันอ้าอย่างนี้เลยคุณ
เอาแรกอีกคุณ
พอแล้วคุณมันอ้า อุ้ยทุกคนเจอความประมงแล้วทุกคนนี่จ้า อุ้ยเป็นแบบท่าเรือเลยอ่ะอุ้ยสวยว่ะ สวยว่ะเป็นแบบท่าเรือแบบ เป็นแม่น้ำแล้วก็มีเรือประมง เป็นท่าแบบคือต้องก้าวขึ้นเรือเท่านั้นนะทุกคนไม่มีแบบบันไดอะไรนะตรงนี้ โอ้นี่ไงทุกคนสัมผัสความเป็นประมงได้จริงๆแล้วแต่ว่ายังไม่มีความแบบขายแบบร้านอาหารที่ขายซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน เขามีแนวอะไรด้วยนะสะพานเหรอมันมีแนวสะพานอยู่ตรงไกลๆด้วยอะ แต่น้ำเขาแบบนี่คือทะเลเหรอหรืออะไรอะ แพ้ไว้จ้าทุกคนฝั่งนี้จะเป็นทะเลที่สวยมากรู้แล้วว่ามันคือทะเลนะทุกคนตอนแรกนึกว่าเป็นแอ่งน้ำเลย <laughs> แต่มันใหญ่มากมันคือทะเลค่ะมันคือทะเลแล้วทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ street art นะคะมันเป็นถนนที่แบบว่ามีรูปอย่างเงี้ยทุกคนรูปในตำนานเนี่ยปั่นจักรยานเนี่ย มันอยู่ตรงนี้มันจะเป็นแบบถนนที่แบบเป็นคนเดินแล้วก็แบบมีร้านมีโน่นมีนี่น่าสนใจนะทุกคนเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะแต่ภาณุน่าจะได้แบบร้านคาเฟ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะตอนนี้กำลังรอคิวถ่ายรูปนะคะ นี่เฟียวเงาะ โอ้โหทุกคนก็มีลายแปะบนหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะผีเสื้อเขาแอบไม่ตรงปกกันเลยลูกเฮ้ยแต่เขาก็เฟียวนะอันนี้ก็สวยนะทุกคน
อุ้ยเขาติดกับเพชรให้ด้วย
สวยอีกแบบคือเอิญทำแบบนี้เอิญทำแบบนี้ <laughs> แต่ก็โอเคนะอันนี้สวยนะของพี่สวยนะใช่แต่อันนี้เส้นพี่เขาแอบอ้วนไปนิดนึงพี่เขาอาจจะ <laughs> น่าจะเป็นคนฝึกหัดทำทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ต่อมานะคะเขาเรียกว่าเป็นบ้านมหาเศรษฐีของมาเลเซียทุกคนแล้วแบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วคือทุกตารางนิ้วเขาทุกคนมีความแบบทองอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิมองไปอย่างเงี้ยจะเห็นมีความสีทองหมดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูทีละห้องนี่น่าจะเป็นรูปที่เกี่ยวข้องนะทุกคนซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ที่แน่ๆเฟิร์นอย่าสะดุดใจกันอันนี้พี่เชื่อว่ามูลค่ามันนี่น่าจะแบบว่าไม่ต้องกลับไทย <laughs> เดาอย่างน่าจะแพงหมดแล้วรูปภาพอะทุกคนเป็นรูปภาพแบบประเทศไทยไม่ค่อยมีประเทศไทยคือรูปภาพกรอบรูปมันอันนี้รูปภาพแบบนูนทุกคนมันมีความนูนออกมาทุกคนสังเกตดูเหมือนแบบเราใส่ล็อกเก็ตที่คออะแต่เป็นแบบรูปภาพอุ้ยมาเลเซียแบบล้ำกว่าเรา ทุกคนคะมันมีสถานที่ต่อมาค่ะทุกคนมันเป็นลอดช่องชื่อดังของปีนังเขาบอกว่าเป็นชื่อดังนะคะทุกคนคือต้องมาร่มเหลืองไม่ต้องต่อคิวแต่คนละแบบว่าเขาบอกว่าเป็นแบบเจ้าไม่ original เจ้านี้ original นะคะต้องต่อคิวทุกคนโอเคเราต่อคิวไปต้องลองแล้วกัน
5 minutes later.
เอา6ถ้วย6ถ้วยไลค์ให้เขาฟังออกกิน ใส่ถ้วยแบบนี้โอ้นี่คือเฉาก๊วยเราแล้วปะเนี่ย ว้าว <laughs> บาจีแล้วนะบาจีแล้วหนึ่งหกแล้ว thank you ขอบคุณค่ะได้มาแล้วทุกคนขอลองชิมเบิ่งอันนี้ก่อนนะทุกคน
ไม่หวาน ไม่หวานมาก
น้ำตาลอ้อยเหมือนร้านเหลืองเลยอร่อย
ไม่หวานมาก
อร่อยแต่รสช่องเขาจะเป็น texture แบบกัดง่ายๆทุกคน light แบบว่าเหมือนข้าวปุ้นบ้านเรา
ลองนะคะ เฮ้ย
ไม่หวานมากกำลังดีเลยอ่ะทุกคนมันก็ถือว่าอร่อยนะทุกคนลอดช่องไม่ต้องหนึบหรอกเกิดเป็นลอดช่องเนาะ อร่อยอ่ะฟินอยู่นะไปเราไปที่รถกันเถอะทุกคนได้ของกินแล้วเราไปกินบนรถนะทุกคนเพราะเราต้องไปที่อื่นต่อแล้ว ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เที่ยวกันมาทั้งวันแล้วค่ะทุกคนก็คือเที่ยวแล้วก็เปิดคลิปแล้วก็บอกว่าเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมแล้วก็จะหายไปเลยทุกคนเพราะเราไปเที่ยวกันเยอะ <laughs> คือแบบไม่ใช่บิวตี้แบบไม่ใช่แบบสายท่องเที่ยวนะทุกคนก็ขออภัยในความแบบว่าไปไปมามา
ขอให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย
รู้ว่าอย่างเดียวก็เพราะว่าฉันอยู่ไหนแต่ไม่รู้ว่าฉันทำอะไร วันนี้เรามาอีกที่หนึ่งทุกคนเขาเรียกว่าแบบเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่บาลิงนะทุกคนแล้วที่เนี่ยมันจะมีแบบพวกช็อกโกแลตคือบอกก่อนว่ามาเลเซียเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องขนมพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหลายๆอย่างก็คือที่แบบกินที่ไทยก็มาจากมาเลนะคะทุกคนแล้วจะบอกว่ามันถูกกว่าที่ไทยเพราะฉะนั้นเราก็จะพาน้องๆมาช้อปปิ้งซื้อของฝากเอ้ยซื้อของฝากของฝากอะไรนะ
ไปกันหมดแล้วนะทุกคน
ไปซื้อของฝากทุกคนไปดูกันค่ะว่าข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตของมาเลจะมีอะไรให้เราซื้อกันบ้างค่ะไป ทุกคนแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนที่เขาบอกว่าเอ้ยชอบใส่โกเต็กชอบใส่โกเต็กมาเลยยังมีโกเต็กจริงๆทุกคนยี่ห้อโกเต็กจริงๆใช่มันคือยี่ห้อโกเต็กผ้าอนามัยคือยี่ห้อโกเต็กนี่โอเคไป point ที่เราต้องการมาเถอะภาณุบอกเร็วๆนะคะก็ไปล็อกขนมดีกว่าไป เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะเพราะตอนนี้เฟิร์นไม่ได้ซื้อของแล้วเราต้องรีบไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวให้เฟิร์นไปช้อปปิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันวันนี้เราได้อะไร
เปิดช้อปปิ้งด้วยเหรอ
เอาเฟิร์นโหยมาไกลเชียวโอเคบ๊ายบายเฟิร์นไปช้อปปิ้งก่อนเลยไปบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ